ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม WAVEFUB อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Happy Hog หรือ Happy คนเลี้ยงหมู Mobile นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนวิธีการขุนหมูยังไงแปรรูปให้ได้เงินเยอะๆนะครับผมนะวิธีแรกเลยนะครับนะหมูที่คุณมีนะครับผมแนะนำให้เก็บไว้นานๆนะครับสมมุติหมูตัวนี้ถ้ามีแบบเป็นหมูแฮมเบอร์เกอร์แสนอร่อยอะไรพวกนี้ก็จะเป็นการแปรรูปโดยเฉพาะนะครับก็จะแพงหน่อยนะเทคนิคแรกนะครับผมคุณต้องเก็บเงินไว้ก่อนนะเสร็จแล้วก็เอาไว้ซื้อไอเทมนะครับใครมีเพชรเหลือก็สามารถซื้ออาหารเสริมหมูแดงได้เลยนะครับก็จะเพิ่มทีละ6กิโลนะสำหรับใครที่ไม่มีนะครับผมก็สามารถซื้ออันนี้ได้นะครับผมแนะนำนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตนะครับบวก6นะครับผม6กิโลนะ6กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับมีผล4ชั่วโมงคือทุกๆ1ชั่วโมงจะขึ้น6กิโลนะครับมีผล4ชั่วโมงนะครับผมนะก็วันหนึ่งก็น่าจะให้ประมาณสัก 3-4 รอบนะครับก็ซื้อไว้เยอะๆหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็วิธีต่อมานะครับหมูที่คุณมีนะครับผมนะคุณมีหมูนะครับระยะเวลาการตายหรือการเสียชีวิตของหมูนะครับสมมุติตัวนี้มันเวลาเสียชีวิต13วันนะครับผมก็เก็บไว้สักประมาณ11วัน12วันนะครับสายรีบนี่ผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำสายชิลเนาะก็จะให้อาหารหมูไปนะครับเพิ่มน้ำหนักไปนะครับผมตอนนี้ราคาหมูตัวนี้ก็ 7,182 บาทเนาะถ้าเราเก็บไว้ประมาณสัก13วัน12วันก็ได้ครับประมาณ12วันนะเก็บไว้สักวันหนึ่งนะครับใกล้จะตายเราก็ขายราคาหมูอาจจะเพิ่มขึ้นไปหลายหมื่นเลยนะครับผมและอย่างต่อมานะครับการแปรรูปนะการแปรรูปนี่แล้วแต่นะครับว่าเป็นเลเวลไหนเนาะใครเลเวลเยอะก็สามารถอัพแปรรูปนะครับผมใช้แปรรูปที่แบบว่าแพงที่สุดเลยก็ได้นะครับแต่ของผมมากสุดคือหมูพะโล้นะครับคืออันนี้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีต่อมาคือต้องซื้อนะครับไอเทมนะเก็บเงินซื้อไอเทมนะครับเครื่องพะโล้นะ ซื้อ1อัน ดูนะครับหมูตัวนี้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปรรูปนะครับผมแต่ต้องเก็บเงินนี่นะครับเก็บเงินเสียค่าแปรรูปด้วยนะครับผม 3,306 บาทนะครับแต่ละตัวไม่เท่ากันนะถ้าผมแปรรูปนะครับผม นี่ นะครับราคาผมได้ 40,000 เลยนะนี่ขนาดแค่ราคา 7,000 กว่าบาทนะครับแปรรูปได้ 40,000 เลยนะคิดดูแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณเก็บไว้ระยะยาวๆนะครับผมนะ ก็สามารถขายได้บางทีตัวเป็นล้านนะครับผมให้เวลคอก2ก็แล้วกันนะคอก2ก็จะเก็บได้12ตัวนะครับถ้าคุณมีหมู6ตัวนะครับผมแนะนำให้เป็นตัวผู้นะก็จะได้เยอะหน่อยนะครับขุนไว้ใกล้ตายแล้วค่อยขายทีเดียวนะครับยกเซตนะก็ค่อยๆแปรรูปไปนะครับเก็บเงินซื้อ เครื่องเทศนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมคุณอาจจะได้ตัวละประมาณล้าน2ล้านเลยนะครับถ้าคุณมี6ตัวนะครับผมระยะเวลาประมาณ10วันนะครับใช้กะระยะเวลาประมาณ10วันนะครับผมคือคุณก็จะได้เงินประมาณ10ล้านเลยนะ ถ้าเกิดว่าตัวประมาณ2ล้านคุณก็ได้10ล้านเลยนะคือคุ้มกว่านะครับสำหรับสายรีบคือรีบขายอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับส่วนใครมีหมูตัวนี้นะครับก็จะได้เยอะกว่านะครับอาจจะตัวหนึ่ง 2-3 ล้านเลยก็ได้นะครับถ้าแปรรูปเนาะเก็บไว้นานๆนะครับให้อาหาร อัพไปนะครับให้อาหารขุนน้ำหนักไปนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเก็บไว้ยาวๆนะครับผมนะขุนน้ำหนักให้เยอะๆนะครับแล้วก็จะขายแปรรูปนะครับผมจะได้เงินเยอะนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเข้าใจกันเนาะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย